งานนี้ต้องบอกว่ารักก็คือรักค่ะ ตงตงและเบสย้ำหนักแน่นไม่เคยโกหกค่ะ ตกเป็นคู่ที่ถูกจับตามองอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของตงตงและน้องเบสจากความหวานไม่ยั้งที่สาดกันจนไม่ไหวดราม่าเกิดขึ้นว่าสร้างกระแสหรือไม่ แต่ล่าสุดคู่นี้เขาจูงมือกันเปิดใจถึงเรื่องราวในทุกดราม่าพร้อมยืนยันว่ารักก็คือรักไม่เคยสร้างกระแสไม่เคยโกหกตัวเองตงตงเผยนะคะว่าทุกอย่างที่ผมพูดก็คือความรู้สึกที่ผมมีครับผมไม่เคยโกหกความรู้สึกตัวเองผมรู้สึกอะไรก็พูดไปตามความรู้สึกตัวเองผมบอกชอบก็คือชอบรักก็คือรักจะว่าผมยังไงก็คือผมทำตามความรู้สึกของผมเองผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมันหวานหรือไม่หวานแต่สิ่งที่ผมทำก็คือความตั้งใจของผมทางด้านน้องเบสเองงานก็บอกว่าเราก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะคะแสดงความรักกันบอกรักกันคือมันก็มีแบบมุ้งมิ้งบ้างมีสาระบ้างไร้สาระบ้างและเราก็คือคนทั่วไปถามว่ารู้สึกยังไงที่ถูกเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่หนูว่าหนูดวงดียิ่งกว่าถูกหวยอีกนะหนูรู้ว่ามีคนอิจฉาบ้างแหละว่าบ้างแหละชอบบ้างแหละเป็นเรื่องปกติเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งแสดงความรักทั่วไปการเซอร์ไพรส์ให้กันเนี่ยมันมีอยู่แล้วคู่อื่นก็มีเหมือนกันแค่เขาไม่ได้ถ่ายทำแบบลง YouTube ไปเฉยคนทั่วไปเลยไม่ได้รู้แต่การเซอร์ไพรส์มันเป็นเรื่องปกติของคนมีความรักใครก็อยากให้เป็นวันนั้นของคนที่แบบมีความสุขซึ่งหนูมองว่าเป็นการแสดงความรักที่น่ารักนะหนูก็อยากให้ทุกคนเปิดใจและเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เป็นเพราะความรักของเราสองคนส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าทำไมยังไม่เรียกแฟนทั้งคู่เผยว่าเพราะตงตงเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คิดว่าจะมีการขอเป็นแฟนแบบทางการอีกไม่นานนี้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ